อยากรู้ไหม เพราะตำแหน่งสูงสุดของนูสกินคือ Team Elite ฮอกไกโดนะคะ คนที่เป็น Team Elite แล้วนะคะ วิธีเดียวที่จะไปได้คือ Qualify Team Elite เพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถเป็น Team Elite ได้ทุกปี นั่นคือเราพิชิตทุกทริปของนูสกิน 1,000,000%นะคะเอาขอเสียงตบมือให้กับนูสกินหน่อยนะคะเพราะฉะนั้นนะคะ เดือนนี้นะ เดือนตัดเชือกฮอกไกโดนะคะ จะมาถึง Team Elite ยังไงก็ต้องทำฮอกไกโดให้ผ่านนะคะ เราทำฮอกไกโดรีบๆทำให้ผ่านตั้งแต่วันนี้นะคะ จนถึงเดือน6ใช่ไหม4คิวใช่ไหมคะ หลังจากนั้นเนี่ยช่วงตั้งแต่เดือน 7 จนถึงสิ้นปีอ่ะไม่มีอะไรมากไปกว่าการทำ Team Elite เท่านั้น เท่านั้นนะคะ เราตั้งเป้าแบบนี้ ภายในเดือน 6 จบฮอกไกโดให้ได้อย่างน้อยๆ2ตั๋ว หลังจากเดือน 6 จนถึงเดือน 12 ทำ Team Elite แบบนี้แล้วเราจะสามารถพิชิตทุกตำแหน่งทุกอย่างที่ได้ในปีนี้ 1,000,000% นะคะ สุดท้ายนะคะ ฝากไว้เรื่องหนึ่งนะคะ เมื่อกี้เพิ่งคิดออกนะคะ คือทุกคนคิดว่าเงินสำคัญไหม สำคัญมากไหม โคตรจะมาก เพนเป็นคนหนึ่งที่เคยบอกว่าเงินไม่สำคัญโป้ง เราอยู่ธรรมดาสมถะเราเพียงพอ เฮ้ยจริงๆ คือจะทะเลาะกันตายเพราะไอ้เรื่องเนี้ย เงิน <laughs> เขาทำได้ยังไงคะ <laughs> เป็นคนหนึ่งที่บอกว่าเงินไม่สำคัญหรอกโป้ง คือเราแบบมีน้อยใช้น้อย ค่อยประหยัดนะคะ แต่ <laughs> เพื่อนๆรู้ไหมว่าตอนนี้นะคะ คือถ้าเราเนี่ยอยู่ตัวคนเดียวเนี่ย ใช้น้อย มีน้อยค่อยประหยัดเนี่ยพอได้นะ แต่ถ้าเราคือได้หรือเปล่าก็ไม่รู้อะพอใช้ชีวิตมาจนทุกวันนี้คือถ้าแก่แล้วอยู่ตัวคนเดียวไม่มีเงินก็ตายอะใช่ไหมคะนะคะแต่พอเรามีคนที่เรารักอะไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่หรือลูกนะคะทริปปรากเนี่ยนะคะ ที่จะไปนะคะ เพนไปสวิตก่อน3วัน เพื่อนๆเชื่อป่ะกดจองโรงแรมปึ๊บสวิต2คืน 50,000 2คืน เพนหันไปหาโป้ง เฮ้ย นี่แม่งเราอยู่ชาเทียบเป็นเดือนเลยด้วย คือนี่คือสวิตนะคะ นี่คือยุโรปนะคะ ใครอยากที่จะไปใช้ชีวิต หรืออยู่ดีๆ ลูกคุณบอกว่าลูกคุณอยากไปเรียนที่ยุโรปอ่ะ เราต้องเตรียมเงินขนาดไหน นั่นทำไมเราถึงต้องรีบประสบความสำเร็จให้เร็ว เพราะนี่คือการใช้ชีวิตแบบธรรมดา เพชรไม่ได้จองโรงแรม5ดาวนะคะเพื่อนๆนะคะ เพราะว่าปรากเนี่ยเราอยู่หรูอยู่แล้วเพราะนูสกินจัดถูกป่ะ อันนี้เราก็อยู่สบายๆ แต่สบายๆนี่คือ2คืนนะคะ 50,000 คือครึ่งแสน ยังไม่นับตั๋วเครื่องบิน ที่จะให้ลูกขึ้น Business Class อะ เงินโคตรสำคัญ นะคะ จริงๆและเนี่ยคือคนที่บอกว่า เงินไม่สำคัญนะคะเมื่อวันศุกร์ได้อีเมลมาค่าเทอมนะคะทุกๆ3เดือนจ่าย ไม่ใช่ 20,000 นะคะ 200,000 ทุกๆ3เดือนจ่าย 200,000 ลึกซึ้งเข้าไปถึงใจนะคะวันที่พี่หนึ่งพี่จีเคยบอกว่าค่าเทอมเนี่ยมันเยอะนะ เงินสำคัญนะเพราะฉะนั้นเพื่อนๆทุกคนนะคะเตรียมไว้ ในตอนที่เรายังทำงานได้ ในตอนที่เรายังมีแรงทำนูสกินให้ถึงที่สุดและเก็บไว้ใช้ ในเวลาที่เราหมดแรงยังมีนูสกินที่สามารถให้เงินเราเนี่ยทุกเดือนทุกเดือน7หลักต่อเดือนทุกเดือนทุกเดือนแบบนี้นะคะขอเสียงตบมือให้กับนูสกินหน่อยค่ะโอเควันนี้เป็นฝากไว้แค่นี้นะคะเงินโคตรสำคัญสวัสดีค่ะ